หลังจากที่พระเอกสามารถจัดการเทพแห่งกาลเวลาได้ก็จะถือว่าเป็นการผ่านทดสอบของอาจารย์ของเขาที่จะให้พระเอกไปยังสถานที่หนึ่งสถานที่ที่พระเอกนั้นควรที่จะต้องได้รับรู้ในตอนนั้นเองก็จะได้ปรากฏกุญแจสีทองนะครับเป็นกุญแจที่จะไขสู่ความลับความลับที่พระเอกนั้นอยากรู้ในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ที่อาจารย์ของเขาคอยปกปิดมันเอาไว้และหลังจากที่พระเอกได้กุญแจสีทองนี้มาแล้วตัวเขาก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ยังสถานที่หนึ่งมันเป็นคล้ายๆมิตินะครับที่ครอบคลุมบริเวณรอบๆนี้เอาไว้และก็ยังได้มาเจอกับพี่ชายของเขาอีกด้วยซึ่งพี่ชายของเขาก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับเพราะในด้านความสามารถของพระเอกแล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวเขาก็จะถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถเหนือกว่าเขามากเวลาที่ได้มายืนต่อหน้าพระเอกนี่คือแบบรู้สึกกดดันเลยทีเดียวนะครับผมในตอนนี้พระเอกก็ได้ถามกับศิษย์พี่ของเขาไปว่าอาจารย์ของเขานั้นอยู่ที่ไหนกันแน่และเหตุผลที่อาจารย์ของเขาพยายามทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไรกันซึ่งพี่ชายของพระเอกก็ได้พูดบอกความจริงทั้งหมดให้กับพระเอกได้รับรู้ในตลอดระยะเวลาที่พวกเขานั้นปิดบังพระเอกเอาไว้ซึ่งโลกนี้มันก็จะเป็นเพียงแค่หนึ่งโลกที่อาจารย์ของพวกเขานั้นได้สร้างมันขึ้นมาไว้และก็ทำการใช้พลังโรบาเลียในการป้องกันไม่ให้คนภายนอกนั้นได้รับรู้เพราะเนื่องด้วยโลกใบนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอวกาศแล้วโลกที่พวกเขาอยู่มันเป็นเพียงแค่โลกใบเล็กๆเท่านั้นอวกาศช่างกว้างใหญ่ไพศาลมีผู้แข็งแกร่งมากมายดวงดาวต่างๆที่มีผู้คนแข็งแกร่งก็ยังซ่อนตัวอยู่ยังสถานที่นั้นอีกด้วยซึ่งเหตุผลที่อาจารย์ของพระเอกได้ทำการปิดผนึกโลกนี้เอาไว้ไม่ให้บุคคลภายนอกนั้นได้รับรู้นะครับเนื่องด้วยที่โลกต่างๆพวกเขาก็ต่างพากันแย่งชิงดินแดนหรือว่าทรัพยากรในการฝึกฝนเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงปนกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ถึงแม้ว่าพระเอกจะสามารถรับรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ตามสีหน้าของเขาก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรเลยแม้แต่น้อยก็คือยังมีหน้านิ่งเหมือนเดิมนะครับในตอนนี้พอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพระเอกได้ฟังแล้วพระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะกลัวแต่อย่างใดนะครับพระเอกก็ได้ทำการบีบกุญแจสีทองจนแหลกละเอียดไปมันก็ได้มีประตูมิติได้ปรากฏขึ้นมาเหมือนกันนะครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นกำลังทำการเปิดผนึกเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่าโลกของพวกเขาก็มีอยู่ในอวกาศแห่งนี้นะครับซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ได้เรียกเหล่าลูกศิษย์ของเขาทุกคนมารวมตัวกันอยู่ยังสถานที่นี้เพราะมันก็ยังมีอากาศหรือว่าพลังงานบริสุทธิ์ทำการดูดซับเข้ามาในร่างกายของทุกคนนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเหล่าศิษย์ของพระเอกรวมถึงพระเอกเองพวกเขาก็ได้รับพลังนั้นมาเหมือนกันยกระดับพลังของตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าในโลกใบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนั้นเองหลังจากที่ทุกคนทำการดูดซับพลังของพวกเขาเข้าไปความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นจะกลายเป็นระดับจักรพรรดิอมตะขั้นสูงสุดจักรพรรดิปีศาจขั้นสูงสุดกันหมดเลยนะฮะ เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งขึ้นมามากพอสมควรนี่ครับแต่พวกเขาก็รอรับชมเหมือนกันถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความสามารถของพระเอกแล้วเหนือกว่าพวกเขามากก็อาจจะสามารถดูดซับเพิ่มความแข็งแกร่งของตนเองขึ้นไปมากกว่าพวกเขาเป็นแน่ในตอนเองพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่รอรับชมกันต่อไปนะครับส่วนทางด้านของคนอื่นๆในตอนนี้หลังจากที่พวกเขานั้นสัมผัสได้ถึงพลังแข็งแกร่งที่ได้ปรากฏตัวมายังสถานที่หนึ่งแล้วพวกเขานั้นก็สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่ามีโลกอีกใบหนึ่งได้ปรากฏตัวมาแล้วซึ่งพวกเขาก็พร้อมที่จะทำการเข้ายึดครองโลกใบนั้นไปเหมือนกันนะครับแม้แต่กระทั่งดินแดนอีกดินแดนหนึ่งก็จะชื่อขนานนามว่าดินแดนต้าหลัวพวกเขาในตอนนี้ก็กำลังถกเถียงกันเรื่องทำการยึดครองดินแดนต่างๆถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นไม่หาทรัพยากรมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาแล้วเกรงว่าทรัพยากรจากโลกอื่นๆหรือว่าดินแดนอื่นๆเกรงว่าพวกเขาจะไม่สามารถตามทันได้เป็นแน่ซึ่งในตอนนั้นเองพวกเขาที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอาจิตวิญญาณที่ได้โพยพุ่งออกมาอย่างแข็งแกร่งมากๆนะครับในตอนนั้นก็สามารถรับรู้ได้เลยว่ามันมีโรคอีกใบหนึ่งได้ปรากฏตัวมาแล้วพวกเขาก็คงจะต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่นั้นเพราะเกรงว่าอีกไม่นานยังดินแดนหรือว่าโลกต่างๆพวกเขาคงจะต้องมุ่งเดินทางไปยึดครองเป็นแน่ในตอนเองก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของเพกในตอนนี้ที่ทำการดูดซับพลังสุดแข็งแกร่งเข้ามาในร่างกายของเขาเพื่อเรื่องระดับความสามารถของตัวเองเพราะปกติแล้วความแข็งแกร่งของเพกก็ยังอยู่เพียงแค่ระดับกันลมปานเท่านั้นถือว่าเป็นระดับแรกเลยทีเดียวนะครับของการฝึกตนจึงทำให้เหล่าศิษย์ของเพกที่ได้เห็นแบบนี้แล้วพลังงานอันมหาศาลพวยพุ่งเข้ามาในร่างกายของเพกพวกเขาก็คิดว่าก็คงจะต้องสามารถทะลุผ่านได้เป็นแน่แต่สิ่งที่พวกเขาคิดก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมถึงแม้พลังออร่าสุดแข็งแกร่งจะได้พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเพกก็ตามแต่ว่าความแข็งแกร่งของเพกมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็อยู่เพียงแค่ระดับการรมปานเท่านั้นในตอนนี้ทุกคนก็ทำได้เพียงแค่หน้าเวอร์แดกกันไปเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าจะมีพลังแข็งแกร่งแค่ไหนสุดท้ายพระเอกก็มีเพียงแค่ระดับการล้มปานเหมือนเดิมนะครับในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับกำลังสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้ารอรับชมกันได้ใหม่ในตอนหน้านะครับเรื่องนี้ก็จะมาอีกทีในวันเสาร์นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย